เรื่องราวของ สี่สองศูนย์ เริ่มต้นในแคลิฟอร์เนีย รัฐทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยกลุ่มนักเรียนมัธยมปลาย ห้า คนชื่อว่า The Waldos เสาะหาพืชกัญชาในตำนานที่ซ่อนอยู่ใกล้ Point Reyes จากนั้นพวกเขาตกลงที่จะพบกันทุกวันเวลา สี่สองศูนย์ พี เอ็ม หรือ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย เพื่อการสูบกัญชาและการเริ่มการแสวงหาของพวกเขา ในท้ายที่สุด The Waldos ก็ไม่เคยพบกัญชาที่ซ่อนอยู่ แต่พวกเขายังคงใช้ สี่สองศูนย์ เป็นรหัสสำหรับการสูบกัญชา และก็แพร่กระจายในที่สุด ต่อมาหนึ่งในสมาชิกของ The Waldos ได้พูดถึงรหัสนี้กับ Phil Lesh เพื่อนของเขา ซึ่งเป็นสมาชิกในวงดนตรีร็อกสัญชาติอเมริกัน The Grateful Dead จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บรรณาธิการของนิตยสาร High Times Steve Bloom ได้เห็นเรื่องราวของ สี่สองศูนย์ ในใบปลิวคอนเสิร์ต The Grateful Dead นิตยสารเริ่มใช้คำว่า สี่สองศูนย์ และช่วยเผยแพร่ไปทั่วโลก สืบเนื่องจากกฎหมายและกฎระเบียบล่าสุดในประเทศไทย ประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกทางด้านกัญชาทางการแพทย์ และเป็นศูนย์กลางกัญชาทางการแพทย์ของเอเชีย บริษัท ซี ไอ เอส ดับเบิลยู International จำกัด ยังคงให้ความสำคัญกับประโยชน์ต่อสุขภาพของกัญชาทางการแพทย์ และการรักษาผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็ง และเพื่อส่งเสริมประเทศไทยไปยังอุตสาหกรรมกัญชาของโลก พร้อมกับกัญชาทางการแพทย์ การท่องเที่ยวกัญชาทางการแพทย์ ผลิตภัณฑ์กัญชาเพื่ออุตสาหกรรม และอื่นๆ